นี่ก็เป็นอีกวันที่ YouTube มัน ฮะ เดี๋ยวก็ ฮะ ฮะ ชอบ คลิปแบบนี้กันจริงๆเหรอ ไอ คลิปแบบเนี้ยนะ
กูผิดอะไรดี
เนี่ย ไอ ชอบจริงอ่ะ เอาจริงดิ ชอบคลิปแบบนี้จริงเหรอ
คุณผ่านอะไร
เอาจริงดิ เนี่ย ชอบจริงเหรอ
ซ้าย ขึ้น ยังเจ๊นี่ก็
เนี่ย
ขวา
ชอบฉากแบบนี้กันจริงๆอ่ะ ชอบฉากแบบนี้กันจริงอ่ะ
ซ้ายขึ้นขวา
ได้ เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวนะโอเคที่ทางนี้โอเคได้อยู่
โอเค เดี๋ยวจะ stream ให้ก็ได้ ชอบกันจริงเด้ โอเค number one ไม่น่าไปท้าเลย ไว้